สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ FC วันนี้แม่มดจะมาแนะนำตัวสารสกัดแบบแคปซูลวันนี้นะคะ เป็นปีที่ 7 เข้าสู่ปีที่ 8 ที่แม่มดได้มาทำเกี่ยวกับสารแคนนาบินอยด์นะเจ้า เราพูดผ่าน TikTok ต้องระมัดระวังคำพูดนะ ที่เปิ้นห้ามเจ้า โอเค วันนี้จากเมื่อ 7 ปีที่แล้วเราออกไบโอนาโนออกซี่ 920 นะ ตอนนี้เรารอถึง 7 ปีนะคะ ที่จะออกเป็นนาโน CBG Gold กับ CBN Nova นะคะ ทำไมถึงต้องรอ 7 ปี เพราะมันยาก เพราะสาร CBG กับ CBN เนี่ย อยู่ใน บอกว่าจะเป็นตัวกัญชงหรือว่าสารสีเขียวเนี่ย น้อยมาก น้อยกว่า 1% ฉะนั้นการที่จะสกัดออกมานี่ มันยากมากๆ แล้วส่วนมากนะคะ อย่าง CBG Gold เนี่ยจะอยู่ในกัญชง ส่วน CBN เนี่ยค่ะ จะมีในพืชเขียว แล้วก็การพัฒนา เราต้องพัฒนาจากสายพันธุ์ เราไปเก็บจากกัญชง ใช่ไหมคะ เราพัฒนาเพื่อจะได้สาร CBD แล้วจากตรงเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่าตัว CBD flower ที่ได้เนี่ย สายพันธุ์ใดที่มี CBG Gold เนี่ยเยอะที่สุด เราก็ต้องพัฒนาจากสายพันธุ์นั้นขึ้นมา จริงๆ เพราะเราอาจจะเห็นในท้องตลาด แต่การสกัดที่มันจะออกมาได้ เขาเรียกว่ายังไงอะ คือมันได้เยอะได้ดีที่สุดนะคะ ซึ่งตัว CBG Gold กับ CBN Nova เนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มของ Broad Spectrum นะคะ ใน 1 เม็ดทั้ง 2 อันนี้นะคะ ก็จะเป็น CBG Gold จะเป็น 99.99 CBN Nova จะเป็น 99.00 เห็นไหม อันนี้เราเอาตามความจริงเลย บ่ต้องแบบบางทีก็เราจะเห็นแบบมันพูดยังไงก็ได้ไง พูดเกินความจริงไป วิธีการใช้ตัวนี้เราทำมา ก็ต้องบอกเลยว่า target เราเกี่ยวกับมะเร็งก็คือเนื้องอกก้อนมะเร็ง การที่ขยายเซลล์มะเร็งเพื่อจะรักษาโดยตรง วิธีการกินเราสามารถหยิบอย่างละ 1 1 1 เม็ดกินได้นะคะ หรือว่าจะแยกกินเป็น CBG กับ CBN 2 เม็ดตอนเช้า แล้วก็ 920 1 เม็ดก่อนนอน อันนี้ก็จะโอเคสำหรับคนที่บ่ออกไปทำงานที่อยู่บ้าน สำหรับรักษาโรคมะเร็งเนื้องอกก้อนต่างๆ นี่คือวิธีการกิน